มูลนิธิจราจร ขอเชิญร่วมโครงการมินิฮาล์ฟมาราธอน 2023 เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2566 เวลา 14.00 น.ทางมูลนิธิจราจร โดยพลตำรวจตรีนิพนธ์ เจริญผล ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิจราจร นายพนาเอก ฤทธิ์ ณประภา ประธานมูลนิธิได้จัดงานแถลงข่าวงานเดินวิ่งการกุศล มูลนิธิจราจรมินิฮาล์ฟมาราธอน 2023 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2023 โดยมีเส้นทางวิ่งสุดชิลเริ่มต้นหน้าวัดปรีดาราม โดยวิ่งเลียบคลองจินดา กินลมชมสวนตลอดเส้นทาง จนมาบรรจบหน้าวัดปรีดารามอีกครั้งหนึ่ง ในระยะการวิ่ง 21.5 กิโลเมตร 10.5 กิโลเมตร 5 กิโลเมตร และวิ่งเพื่อสุขภาพ 3 กิโลเมตร งานเดินวิ่งการกุศลครั้งนี้ พิเศษสุดๆ เป็นการชิงถ้วยเกียรติยศจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรง ท่านผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ พลตำรวจโทเสนิท สำราญสำรวจกิจ และเลขานุการประธานสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน พลตำรวจตรีอังกูล คล้ายคลึง จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมวิ่งการกุศลในครั้งนี้ เพื่อร่วมก่อตั้งกองทุนช่วยเหลืออาสาจราจรผู้เสียสละทั่วประเทศที่เสียชีวิตหรือประสบทุพพลภาพในหน้าที่ อีกทั้งเป็นกองทุนใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิจราจรในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในพื้นที่จุดสุ่มเสี่ยงต่างๆ มูลนิธิจราจรมินิฮาล์ฟมาราธอน 2023 ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท 24 Coffee International จำกัด โดยคุณกิจเจริญ ดำรงชัยกุล ประธานกรรมการบริหารสมาคมนักธุรกิจสากล โดยดร.นวรัตน์ ชัยสุข สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพสหประชาชาติ โดยดร.อภินิตา ชัยชนะ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ทาง www.trafficrunning.com หรือโทรสอบถามได้ที่ 095-119-0958 080-329-8783 095-259
ครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 27 สิงหานี้นะครับ ที่วัดปรีดาราม จังหวัดนครปฐมครับ งานวิ่งการกุศลสำหรับคนสุขภาพที่ดี
ครับก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องชาวไทยพี่น้องจิตอาสาทั่วประเทศนะครับและท่าน ประธานก่อตั้งมูลนิธิจรพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลนะครับด้วยความเหนื่อยยากและก็ไม่ผลตอบแทนใดๆจากมูลนิธินะฮะท่านเหน็ดเหนื่อยมากแล้วก็จะขาดเสียไม่ได้ก็พี่เอกกิจเจริญนะครับที่มองเห็นความสำคัญว่าจิตอาสาเป็นประโยชน์ของสังคมและเป็นบริษัทนะครับที่ มองเห็นถึงว่าการตอบแทนสังคมเป็นประโยชน์ในการส่งเสริมประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับตามที่พิธีกรได้กล่าวมาแล้วว่าจิตอาสานะครับก็ใช้ทุนตัวเองในการทำงานนะครับและก็ควักเงินตัวเองมาเป็นค่ารถค่าราในการดำเนินการนะครับซึ่งเสียสละเพื่อสังคมก็เหนื่อยอยู่แล้ว แล้วก็นำเงินตัวเองมาช่วยสังคมอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีกองทุนอาสาจราจรขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือให้ตัวเองแบ่งเบาไม่เป็นภาระของครอบครัวก็จะมีประโยชน์แก่ครอบครัวเขาและจิตอาสาจะได้มุ่งมั่นทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไปนะครับเราก็ตั้งกองทุนอาสาจราจรขึ้นมาก็ดำเนินกิจกรรม ด้านงานวิ่ง
เรารับได้ถึงประมาณ 3,000 คนนะครับ ตอนนี้ก็ มากพอสมควรแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนักวิ่ง ที่สมัครใจมาวิ่งกับเราด้วยทุกท่านเลยนะครับ ยังมีที่ว่างให้วิ่งได้เยอะนะครับ ขอบคุณครับ
24 ชั่วโมง Coffee International เย้ ครับ ครับยอดเลย เป็นไงครับท่านผู้ชมครับสกู๊ปพิเศษของเราในช่วงแถลงข่าววันนี้ผมถือว่าสุดยอดมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิ่งมาราธอน mini half นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ฝากติดตามนะครับรายละเอียดแล้วก็ขอขอบคุณนะครับในส่วนของการสนับสนุนของทางบริษัทครับ24 ชั่วโมง Coffee International นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ